ที่ดินถูกมากถึงถูกมากๆ ทำไมถึงถูก โอพามาดูค่ะ ที่อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สิบเอ็ด ไร่ สองล้านสี่แสนบาท พร้อมออกค่าโอนให้ด้วย
คุณมาถึงแล้ว
วัชลียาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาดูที่ดินถูกแสนถูกแต่อยู่ในอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ที่ดินตรงนี้ใกล้กับนิคมประมาณ แปด กิโลค่ะ ที่เราพามาดูเนี่ยคือเจ้าของเขาฝากขายโดยตรงเลยนะคะ มันก็มีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงถูก เพราะว่ามันเป็นบ่อน้ำ แต่เดี๋ยวจะมาคุยกันนะคะว่าที่ดินบ่อน้ำทำอะไรได้บ้าง มันจะมีที่ดินอยู่ด้านหน้านะคะ ที่เป็นที่ที่ดินที่เป็นเนื้อที่ดินนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงสามใบนะคะ ต่อกัน ใบแรกนี่หกเลขที่โฉนด หกเก้าหกสามหก ใบนี้เกือบสองไร่ค่ะ หนึ่งไร่สามงานกว่า ใบที่สอง หกเก้าหกสามเจ็ด หนึ่งไร่สามงานกว่าเกือบจะสองไร่ ใบที่สาม หกเก้าหกสามแปด ตรงนี้เจ็ดไร่กับสามงานกว่า เกือบจะแปดไร่ค่ะ ต่อต่อกันแล้วก็ สิบเอ็ด ไร่บวกๆค่ะ แต่ขายแค่ สองล้านสี่แสนบาท ออกค่าโอนให้ด้วย อยู่ที่ตำบลแกลง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ที่ดินแบบนี้พี่น้องคิดว่าทำอะไรได้บ้างคะ ถ้าพี่น้องดูอยู่ แล้วมีแนวที่มีความรู้ในด้านนี้ สำหรับโอนะคะ ที่ดินตรงนี้มีพื้นที่ที่เป็นพื้นดินเนี่ยอยู่ด้านหน้าประมาณ สองถึงสาม ไร่ จากสายตาที่คาดคะเนนะคะ ถ้าเราถมแล้วโอดูความลึก สิบ เมตร ถึงบ้างไม่ถึงบ้างเนี่ย โดยรวมแล้วโอคิดว่าค่าถมอยู่ประมาณ ห้า ล้านถึง หก ล้านบาท แล้วตีซะว่าที่ดินนี้ราคา สองล้านสี่ ไม่ต้องออกค่าโอนนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยไม่ถึง สิบ ล้านในต้นทุนที่เราจะทำถ้าเราถมขายนะคะ และที่ดินข้างเคียงตีซะไร่ละ สาม ล้าน ตรงนี้ก็มีมูลค่าถึง สามสิบ ล้านกว่าบาท อันนี้ก็คือแบบพูดแบบว่าไม่ต้องคิดมาก เหมือนพูดเหมือนคนมีเงินน่ะนะคะ อันนี้ก็จะทำให้พลิกชีวิตเราขึ้นมาได้สำหรับที่ดินตรงนี้ แต่สำหรับพี่น้องที่ทำเกี่ยวกับเกษตร ถ้าเป็นเกษตรเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง โอคิดว่ามันต้องถมอีกสักหน่อยนึง ให้มันตื้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าค่าถมก็จะประมาณ หลักล้าน ที่ดิน สองล้านสี่ โอก็คิดว่ามันไปได้นะคะ อันนี้ก็คือแนะแนว อาจจะมีคนที่รู้มากกว่าโออะ แต่นี่เออ คือคุยกันในลักษณะที่ว่าพี่น้องกัน โอคิดว่าตรงนี้ก็ทำกำไรได้มากนะคะ สำหรับคนที่มีทุนอยู่ในมือแล้วก็ไม่ควรพลาดโอกาสนี้ หรือจะโทรมาปรึกษาหารือกันได้ค่ะ เพราะว่าที่ดินตรงนี้มัน สามถึงสี่ ล้านบาท มันอยู่ใกล้นิคมอยู่ใกล้กับถนนดำ ถ้าเลี้ยงสัตว์น้ำก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาเอาไปวิจัยน้ำเรียบร้อยแล้วว่าน้ำตรงนี้สามารถใช้เลี้ยงสัตว์น้ำได้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบก็ติดต่อกันมาได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามโอด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกคนที่กดติดตามโอกันเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวโอจะหาที่ดินถูกๆ หรือบ้านสวยๆมาฝากค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆโทรมา ศูนย์ แปด สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ หก หก ห้า เราเป็นเพื่อนกันนะคะ